สวัสดีครับ คุยกันวันละเรื่องวันนี้ ก็จะคุยเรื่องที่ คนที่มีอำนาจหรืออยากได้อำนาจ มันจะมีความรู้สึกว่าการจะทำให้ใครเป็นใครตายเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย และมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจกันแบบชนิดที่ว่าหักกันเต็มๆก็มี ฆ่ากันเต็มๆก็มี หักหลังวางแผนกลโกงกันสารพัด ไอ้เรื่องอำนาจเนี่ย <coughs> สำคัญที่สุด เพราะว่าอำนาจเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคนที่มีกิเลสเยอะๆ ไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรมที่เกิดขึ้นในใจเลย ฉันจะเอาชนะ ฉันจะเอาอำนาจ มันก็เกิดขึ้นได้กับคนทุกระดับชนชั้นเหมือนกัน โดยคนทั่วๆไป ถ้าจำเรื่องได้เนี่ยเมื่อปี 2475 เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตย โดยคณะราษฎร ผู้ที่คิดแล้วก็ทำ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 วางแผนเอาไว้แล้วทั้งสิ้น แต่ช้าไม่ทันใจตัวเองเพราะตัวเองอยากจะมีอำนาจกัน ก็มีการปฏิวัติรัฐประหาร เปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้น อ้าว ก็ผ่านไป พอผ่านไปแล้วทีนี้ อย่าลืมว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่พอใจคณะจับเจ้าหรือคณะปฏิวัติรัฐประหาร เปลี่ยนแปลงการปกครอง ฝ่ายที่ไม่พอใจมี ฝ่ายที่ปกป้องสถาบันจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เขายังคงอยู่ หลังจากนั้นไปแล้วเอาละเมื่อคุณปฏิวัติแล้วเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในหลวงก็ยังอยู่เป็นในหลวงอยู่เหมือนเดิม แต่ความขมแค้นในใจว่ามาทำได้ยังไงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราที่เคยอยู่กันมาอย่างดี ไอ้ฝ่ายไม่พอใจก็มีการวางแผน ไอ้เจ้าฝ่ายที่ก่อรัฐประหารเสร็จแล้วก็นั่งปกครองบ้านเมือง มีอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีกันไป แต่ฝ่ายที่ไม่พอใจเนี่ย ก็ยังคุมแค้นอยู่ มันจะต้องมีการแก้เผ็ดกัน เพราะได้อำนาจแล้วเนี่ยนะ เมื่ออำนาจอยู่ที่ไหนต้องมีคนเขาอยากได้ แต่นี่ก็ไม่ได้อยากได้หรอกอยากจะแก้แค้น ด้วยความรักสถาบัน มีใครมาร่วงล้ำก้ำเกินนี้ไม่มีใครยอม ก็เลยทำให้เกิด คณะหนึ่งก็เลยวางแผนที่จะจัดการกับคณะรัฐบาล หรือคณะราษฎรที่มาเป็นรัฐบาล บริหารประเทศในวันนั้น มันก็เลยเกิด แผนหลั่งเลือดที่วังปารุสกวันนั่นแหละ หรือปฏิบัติการปลีดชีพคณะผู้นำราษฎรของคณะกู้บ้านกู้เมือง กลุ่มที่จะทำนี่ก็ตั้งกลุ่มกู้บ้านกู้เมืองขึ้นมา ก็เลยมีแผนว่า ข้าเอาแกแน่ แต่แผนนี้มันก็เงียบนะทำกันอย่างเงียบเงียบเลยทีเดียว ต่อไปนี่คือแผนการช่วงหนึ่งไม่เยอะไม่ยาว แปลว่าการวางแผนนี้โอ้โห นะอย่าไปคิดว่า วางแผนแล้วมันโหดอย่างนี้ แต่เราจะได้รู้ว่าการวางแผนของเขาสมัยนั้นน่ะเขาวางกันอย่างนี้ วางแบบชนิดที่ไม่ยอมกัน เพราะว่ามันมีข่าวอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ว่าการที่เตรียมการ คณะกู้บ้านกู้เมืองเนี่ยก็เตรียมการ เขาเรียกว่า ในช่วงที่มีการกบฏบวรเดชนั่นแหละเดี๋ยววันหลังจะมานั่งคุย ไอ้กบฏบวรเดชมันเกิดจากอะไรนี่แหละเป็นต้นเหตุ นะ ก็คาดการแล้วก็รู้กันล่วงหน้าแล้วว่า จะยกทัพ วันที่10ถึงกรุงเทพ วันที่11เช้า อันนี้เขาก็ไปรู้ข้อความถอดรหัสโทรเลข ที่ส่งตรงมาจากนครราชสีมา ถึงพ27พอนี่เป็นโค้ด นะ เมื่อบ่ายวันที่9ถอดความได้อย่างนั้นว่าเอาละ10มันเดินทาง11มันถึงกรุงเทพแน่ มีข้อความแจ้งว่า คณะกู้บ้านกู้เมืองจะยกทัพออกจากนครราชสีมา ในวันที่ 10 ตุลาคม และจะเดินทางถึงวันที่ 11 ตุลาคม ยกทัพเข้ามาที่มาทางรถไฟนั่นแหละ และผลที่สุดก็ปล่อยแต่หัวจักรรถไฟเข้ามาโอ้ชนกับทหารกรุงเทพ ล้มตายกันไปหลายคนทางโน้นไม่มีทหารมาหรอก ปล่อยแต่หัวรถจักร อ้าว ตอนนี้มาเข้าเรื่อง ได้ข่าวว่าจะเคลื่อนมา 10 ตุลาคม แล้วจะมาเดินทางมาถึง 11 ตุลาคม เพื่อจะมาโค่นปฏิวัติ โค่นรัฐบาลพญาพหลพลพยุหเสนา แล้วก็ มีสายลับ ใช้ชื่อว่าพ27พ27หรือสายลับพระปกเกล้า หรือก็คือนายพโยมโรจนวิภาสนี่เอง <laughs> เขาเป็นใคร เป็นข้าราชสำนักในรัชกาลที่ 7เป็นผู้ปฏิบัติราชการลับในฐานะสายลับ ใช้รหัสว่าพ27ต่อไปนี้ก็จะเรียกว่าพ27ก็แล้วกัน เขาเป็นผู้ติดตามความเคลื่อนไหวของคณะกู้บ้านกู้เมืองอย่างใกล้ชิดมาตลอด แล้วก็ล่วงรู้แผนการหลายแผนหลายขั้นตอนเป็นอย่างดีจากฝ่ายตรงของฝ่ายตรงข้าม นอกเหนือจากแผนการที่จะนำทหารหัวเมืองบุกกรุงเทพแล้ว คณะกู้บ้านกู้เมืองยังวางแผนการอีกแผนหนึ่ง นอกจากที่จะยก กำลังเข้ากรุงเทพ ก็มีอีกแผนหนึ่งวางไว้ ให้ในกรุงเทพดำเนินการ เป็นยังไง มันเป็นการปฏิบัติการ จู่โจมผู้นำ จู่โจมผู้นำคนสำคัญของรัฐบาล มีเป้าหมายอยู่ที่วังปารุสกวัน ปารุสกวันตรงนี้ก็นั่นแหละใกล้ๆสวนมิสกวันเนี่ยตรงสี่แยก ที่เดินขบวนกันบ่อยๆนั่นแหละ อยู่ตรงนั้นน่ะ มีเป้าหมายอยู่ที่สวน วังปารุสกวันกอดไว้เป็นทำเนียบรัฐบาลเป็น ประชาการตำรวจ อันเป็นศูนย์กลางสำคัญของรัฐบาลในตอนนั้นก็ไม่อยู่แค่ตึกนั้นนะ ที่มีชื่อกว่าใครเขา โดยหวังว่าหากแผนการนี้สำเร็จ จะป้องกันไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลนั้นมีโอกาสสั่งการต่อต้านหรือการดำเนินการใดๆได้เลยแต่ยึดตรงนี้ได้จัดการกับคนที่นี่ได้ เดี๋ยวก็ให้ดูที่เขากล้าทำกันยังไงพอ27ก็ เรียกแผนการนี้ว่าแผนหลั่งเลือดวังปารุษ ได้ยังไง ที่บอกว่ากินข้าวหม้อเดียวกันอยู่ด้วยกันอะไรมารุ่นเดียวกันเนี่ยถึงเวลามันไม่ลงตัวกันนี่ฆ่ากันได้ ใช้แผนหลั่งเลือดในวังปารุษกันเลยทีเดียว หลั่งยังไงกันล่ะ เรื่องนี้นะมันเป็นหนังสือ ที่พอ27เองสายลับพระปกเกล้าเนี่ย เขาก็บันทึกเอาไว้ นะ บอกว่า ไอ้แผนหลั่งเลือดในวังปารุษ ซึ่งกลุ่มผู้ก่อการในกรุงเทพจัดขึ้น คือทางต่างจังหวัดก็ เดินทางเข้ามา ส่วนข้างในนี่มีอีกแผนหนึ่งคอยจัดการกับผู้นำ ที่อยู่ในวังปารุษ คือเหตุการณ์ รับกัน กรุงเทพก็จัดขึ้น นอกเหนือจากแผนการของพระองค์เจ้าบวรเดช ที่แขนนักแขนหนาอยู่ดีๆก็มา ทำการปฏิวัติ รัฐประหารเปลี่ยนแปลงการปกครอง หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า บุกเข้าประหารคนสำคัญของฝ่ายรัฐบาล ซึ่งพักอยู่ในวังปารุสกวันนั่นน่ะไอ้เรื่องนี้มันแผนจริงนะเรื่องจริง อย่าไปฟังว่าเป็นนิยาย ที่คุยให้ฟังนี่ก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าเขาทำกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เอาวากับเขานะไม่มีความหมายหรอก เป็นศูนย์ตั้งแต่ต้นแล้ว ท่านเหล่านี้เนี่ยเขามียศถาบรรดาศักดิ์พวกกันอะไรกันเขายังจัดการกัน นะ เขาก็ทราบว่ากลุ่มนี้ ได้ว่าจ้างนักเลงปืนชั้นยอด จากต่างจังหวัด มาจัดการบุคคลสำคัญคนหนึ่ง เลือกตอนไหน หรือในจังหวะที่บุคคลนั้นเนี่ยรวดพลาดออกมาจากห้องนอน เขารู้ว่านอนที่นี่ จะต้องพรวดพลาดออกมาแน่จากห้องนอนตอนที่มีเสียงสัญญาณบอกเหตุร้ายดังขึ้น เมื่อกองทัพฝ่ายโคราชเนี่ยมาถึงสถานีจิตรลดา และกองหน้าส่วนหนึ่ง กำลังบุกเข้าวังปารุษ พอ27ก็ไม่ได้ระบุไว้ ว่าคนสำคัญในที่นี้เป็นใคร เราก็ยังงงอยู่ใช่ไหมเพราะยังไม่ทราบ บุคคลสำคัญต้องจัดการ พอ27อธิบายไว้ก่อนหน้าที่จะกล่าวถึงแผนการนี้บอกว่าอย่างนี้ ก็บอกว่า มันเกี่ยวกับงานที่ฝ่ายก่อการภายในกรุงเทพ จะลุกขึ้นจัดการอย่างไรกับรัฐบาลโดยเฉพาะคือตัวพญาพหล พลพยุหเสนา แล้วก็หลวงพิบูลคือจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นแหละ จอมพลกระดูกเหล็กกัน จะต้องจัดการ ยังไง พอ27มีแผนการว่า บุคคลทั้งสองเนี่ย จะถูกจู่โจมเขาจับกุมจากห้องนอน ตอนแรกก็ว่าอย่างนั้น ถ้า พรวดพราดออกมาเสียงสัญญาณพรวดพราดออกมา จะต้องจู่โจมเขาจับตัวเลย เพราะว่าหลวงพิบูลกับพญาพหลเนี่ย น่าจะพักอยู่ที่สวนมิสกวัน เอ้ยไม่ใช่วังปารุสกวัน แต่บังเอิญ พญาพหลระยะนั้นไม่ได้พักอยู่วังปารุส แต่ว่าหลวงพิบูลเนี่ยพักอยู่บนตึกหลังหนึ่งในวังนั้น หลวงพิบูลจะถูกจู่โจมเข้าถึงตัวทันทีที่มีเสียงสัญญาณของกองทัพหัวเมือง ว่าได้ยกเข้ามาถึงจุดหมายปลายทางคือสถานีจิตรลดาแล้ว พอกองทัพต่างจังหวัดเข้ามาถึงสถานีสวนจิต ทั้งนี้ก็จัดการทันที ดังนั้น มาวางแผนกัน แผนการนี้มีเป้าหมายก็คือ ตอนนี้หลวงพิบูลอยู่คนเดียวใช่ไหม จัดการหลวงพิบูลก่อน มันอยู่คนเดียว อยากจะรู้แผนไหมท่านผู้ฟัง พวกกันนะ กินข้าวด้วยกันนะ พอ27สายลับ อธิบายแผนการนี้ใครจะเอาไปใช้หรือไม่ไม่รู้ แต่อย่าเลยนะ เขาบอกว่าอย่างนี้การวางแผนของพอ27เมื่อมือปืนทำงานสำเร็จแล้วจะต้องวิ่งลงจากตัวตึก ผ่านไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้บนแผนผังบริเวณวัง จัดการผังเอาไว้เรียบร้อยเอ็งยิงแล้วเอ็งจะมาทางนี้เอ็งยิงแล้วต้องวิ่งทางนี้ นะ แล้วก็ไปศึกษาเส้นทางมาให้เรียบร้อยอย่างทะลุปลุกโปร่งพอ27เตรียมไว้พร้อม คุณวิ่งมาทางนี้ยิงเสร็จแล้ววิ่งมานี่เลี้ยวขวามานี่เลี้ยวซ้ายมานี่ แต่จะไม่รู้แก่เพียงแต่เพียงว่าไอ้จุดดับของตัวเองจะอยู่ตรงไหน หมายความว่ายังไง วิ่งมาตรงนี้หนีมาตรงนี้ แต่ว่าตัวเองไม่รู้หรอกว่าเองจะต้องไปตายจุดตรงไหน ตัวมือปืนนั่นน่ะ นี่ไง เมื่อวิ่งมาถึงมุมหนึ่งของตึก ซึ่งเป็นจุดจบตามแผนการอันโหดเหี้ยมตามแบบฉบับที่ผู้มีอำนาจใหญ่ๆในยุคทมิฬนั้นเขาชอบใช้กัน ทำอะไร การกระทำดังกล่าวคือการปิดปากมือปืนไง เดี๋ยวนี้คนโดนเจอ ป๋าโน่นป๋านี่คุมนั่นคุมนี่นะใช้ปิดปากมือปืนเท่านั้นนะ ที่มือปืน ที่เขาจ้างมา ทำยังไงล่ะปิดปากก็ยิงทิ้งซะสิ เพราะบังคับทางให้มันวิ่งแล้วมันจะไปรู้อะไรมันมาจากต่างจังหวัด ยิงทิ้งทันทีตรงจุดที่เขาจัดวางมือปืนพวกที่สองเขาไว้ มีมือปืนอีกชุดหนึ่งชุดที่สอง ไปคอยจัดการไอ้มือปืนชุดแรกที่ยิงบุคคลสำคัญแล้ววิ่งมา ชุดที่สองก็ยิงไอ้สองคนไอ้มือปืนที่วิ่งหนีมานั่น ยิงมันซะด้วยแม้มือปืนรับจ้าง ปิดปากมันซะ นี่เป็นแผน แผนนี้มันไม่ได้ว่าทำแม่เขาทำกันมาเยอะ นักเลงเก่าๆนี่เขาก็ใช้กันอย่างนี้เจ้าพงเจ้าพ่ออะไรนี่นะ เพราะนั้นจะไว้วางใจนะใครจะเป็นมือปืน สู้ไม่รับทำอะไรให้ซะดีกว่าเขาไม่เอาไว้หรอก แต่ก่อนเขาไม่เอาไว้ เอาไว้ก็เดี๋ยวก็ปากสว่าง ตายซะดูแล้วรู้แรดไป ฆาตกรที่ถูกจัดเตรียมมาไว้ฆ่ามือปืนรับจ้างนั้น มีอยู่แล้วสองคน เพื่อช่วยกันปฏิบัติงานให้ได้ผลแน่นอน เตรียมไว้สองคน ที่จะคอยจัดการกับมือปืน โดยผู้มีส่วนสำคัญในแผนการนี้คือนายพันตรีทหารม้าคนหนึ่ง ซึ่งนายพันตรีคนเนี้ยพอ27เรียกว่าท่านขุน <laughs> คงจะเก๋าน่าดู วางแผนให้มือปืนเนี่ยเข้าไปสังหารผู้นำคนสำคัญของคณะราษฎร เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนภายในรัฐบาล ทำให้ขาดเสถียรภาพของการสั่งการหากถึงเวลาที่คณะกู้บ้านกู้เมืองยกทัพมาถึง เอาให้มันปั่นป่วนภายในซะก่อนไอ้นี่โดนจริง จากนั้นจึงมอบให้มือปืนชุดที่สองสังหารมือปืนชุดแรกเพื่ออะไรปิดปากมือปืนไปเรียบร้อย แล้วจะมีชุดที่สามยิงไอ้ชุดที่สองอีกไหมก็ไม่รู้ บังเอิญน่ะ สายลับพอผ่าน27ก็มาขออนุญาตท่านขุนคือในพันก็เนี่ย ผมอยากจะแอบไปดูมือปืนปฏิบัติงานเพื่อจะได้เขียนรายงานได้ถูกต้องชัดเจน แต่ท่านขุนได้มอบหมายให้พอ27เองแหละเป็นมือปืนชุดที่สองซะเลย เล่นก็ใครไม่เล่น <laughs> เล่นกับท่านขุน นะ เป็นชุดที่สองไปสังหารมือปืนชุดที่หนึ่ง พอ27ก็ไม่รู้ทำยังไงก็พยายามปฏิเสธ ยกแม่น้ำทั้งห้าทั้งหกออกมา ท่านขุนได้ให้พอ27นี่เป็นตัวสำรองเอาละเมื่อไปลงมือก็ไปสำรองรออยู่ ไปคุมเชิงอยู่ แล้วท่านขุนก็มอบปืนเพื่อซื้อ มากระบอกละ400 บาทซื้อมา2กระบอกให้พอ27และผู้ช่วยของเขาให้ไปกัน2คน ท่านมอบให้เก็บไว้บอกว่าไปป้องกันตัวเผื่อจำเป็นจะต้องใช้เพราะท่านเชื่อว่ามือปืนที่จัดการจัดหาบันนั้นโอ้ยมือมันแน่มากมันไม่เคยพลาดหรอกมันได้ยิงคนสำคัญแน่เดี๋ยวที่ว่าเอ็งจะยิงเขาทันไหมเท่านั้น ก็นั่งรอกัน รอกันตลอดทั้งคืน ของวันที่10 ตุลาคม พอ27ทั้งผู้ช่วยของเขาและท่านขุน ต่างก็เฝ้ารอ รอจังหวะ รอยังใจจดใจจ่อ ไอ้เจ้าคนที่อยู่ในบ้านตัวสำคัญก็คงจะไม่รู้เรื่องกัน หลับอุตุหรือเปล่าไม่รู้ รอถึงเวลาคณะกู้บ้านกู้เมืองเข้ามายึดกรุงเทพ แต่พอ27ไม่กลัวจะตายหรอก แต่กลัวว่ากลายเป็นหลักฐานพยาน ให้ฝ่ายรัฐบาลกล่าวหาได้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงมีส่วนรู้ร่วมคิดกับฝ่ายทหาร หัวเมือง พอ27กลัวอย่างนั้นเพราะอะไรเขาจึงกลัว เพราะกลัวว่าจะมีผู้ร่วงรู้ว่าพอ27เนี่ย เป็นข้าราชการในวัง แล้วมาเท่งทึงอยู่ที่วังปารุสกวันพอ27กลัวตรงนี้ ตั้งแต่ดึกคืนนั้น จบจนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ไม่มีวี่แววของทหารของคณะกู้บ้านกู้เมืองแต่อย่างใดเลย เป็นโชคดีของคนสำคัญนะ พอ27และผู้ช่วย จึง ส่งปืนคืนให้ท่านขุนแล้วเดินทางกลับ เมื่อทราบภายหลัง ว่าคณะกู้บ้านกู้เมืองนั้นเลื่อนแผนออกไป1 วัน เอ้า ไอ้การเลื่อนนี่ก็คงจะคิดว่ามันรั่วหรือเปล่าสระมัง นะ เลื่อนไป1 วันก็จะออกเดินทางจากโคราชในวันที่ 11 ตุลาคม รุ่งขึ้น และจะเดินทางถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น ก็เป็นอันว่า แผนหลั่งเลือดในวังปารุส ก็เลยไม่เกิดขึ้น นี่เฉพาะเรื่องหนึ่งเจาะเฉพาะเรื่องหนึ่ง ที่ยกมาคือมาแน่กบฏมาแน่แต่คืนนั้นนี่จัดการกับคนสำคัญซะก่อน แต่บังเอิญ การเดินทางเลื่อน ก็เลย <laughs> แผนหลั่งเลือดในวังปารุสกวันก็เลยไม่มี และนี่ได้อะไรก็ได้ที่ว่าเห็นไหมล่ะ มันไม่มีความ ซื่อสัตย์ต่อกันหรอก นะ อะไรก็ได้ที่ฉันได้ฉันปลอดภัยใครจะตายก็ช่างมัน เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ ให้คิดไว้ในใจเสมอว่าไม่มีใครเขาจริงใจกับเรา เมื่อใช้เราทำในสิ่งที่ผิด เราก็ต้องตายได้แล้วก็ตายง่ายด้วยเพราะทำผิดมาแล้ว เหมือนทุกวันเนี่ย เป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยหรือเป็นข้าราชการด้วยกัน ไอ้ผู้มีอำนาจก็ปล่อยให้คนอยู่ใต้อำนาจทำผิดไป เนี่ยทุกวันเนี่ยที่ผิดแล้วติดคุก แต่ผลสำเร็จเกิดขึ้นกับเจ้านายไปแล้วเรียบร้อย ให้มันทำผิดไป ถึงเวลาขึ้นมา ไม่ทำตามที่ต้องการ ไม่มีโครงการนโยบายให้อย่างที่ต้องการ ก็จับมันได้เพราะมันทุจริตมาแล้วเพราะอะไรเพราะตัวเองปล่อยมันทำทุจริต เพราะฉะนั้นพี่น้อง อย่าไปทุจริต ทำอะไรแค่ตรงไปตรงมาก็พอแล้ว ถ้าเจ้านายแนะนำให้ทำทุจริตเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเสีย ย้ายได้ก็ย้ายเสีย อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรหรอกให้เขาไป2เราเอาเก็บไว้50โดยมากจะเป็นอย่างนั้น ข้าราชการกับนักการเมืองก็เป็นอย่างนี้ อนุมัติออกมา บางทีก็บอกเอาช่วยขอฝากเด็กคนนี้2 คนเข้าทำงานที่หน่วยนี้หน่วยนี้ที ไอ้เลขาไปถึงตามเป็น แล้วไปช่วย4 คนเลยตอนนี้ กล้าพูดไปแล้วว่าข้าไม่ได้ส่งหนังสือไป ต่อไปนี้เขาก็เลยจึงไม่เขียนหนังสือไง เขาให้คนอื่นสั่ง ไอ้ที่โกงแล้วติดคุกนะเขียนใส่มือ เขียนใส่มือแบมือให้ดูจบ <laughs> แต่บางรายก็ตายไปแล้ว เอาเงินสดเท่านั้นเงินอื่นไม่เอาแต่เดี๋ยวนี้เงินสดก็ติดคุกได้ เพราะคนเจอเงินเงินนี้ได้มาแต่ใดกะแต่ใดมา เงินนี้ได้แต่ใดมา วานบอกข้าให้กระจ่างทีถ้าเอาจริงนะ ถ้าเอาไม่จริงอ๋อไม่เป็นไร <laughs> เอาละครับวันนี้ หลั่งเลือดในวังปารุส จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ